สัมมาสติ ว่า มีความตั้งมั่นชอบเนี่ยซึ่งอย่างที่หลวงพี่เคยกล่าวไว้แล้วเนี่ยว่าสัมมาสติเนี่ยถ้าเกิดเรานี่ไม่รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7เนี่ยก็จะค่อนข้างยากมากเลยทีเดียวเนี่ยเพราะว่าถึงแม้ข้อที่1ถึงข้อที่7ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิของเรามีความเห็นชอบจนถึงกระทั่งระลึกชอบก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเรามีครบเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรานี่ไม่รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่7นี่ก็ยากที่จะทำให้เราเนี่ยค้นพบเส้นทางสายกลางดังนั้นเราถึงมีบุญญาลาภมากที่ได้เกิดเป็นลูกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทำให้เรารู้จักตรงนี้ทำให้เราง่ายต่อการปฏิบัติธรรมเพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็กล่าวไว้ว่าศูนย์กลางกายฐานที่7อยู่ที่ไหนเอ่ยก็อยู่ภายในตัวของเราเลยไม่ต้องไปแสวงหาที่ใดเลยเพียงแค่หลับตาเนี่ยมาทำใจหยุดนิ่งซึ่งวิธีการทำให้ใจหยุดนิ่งเนี่ยหลวงพ่อท่านก็กล่าวไว้แล้วว่าไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนี้นะก็แค่ทำใจให้สบายสบายพอใจสบายกายสบายเดี๋ยวก็หยุดนิ่งไปเองก็เกิดสัมมาสมาธิ